สวัสดีค่ะ นี่คือ หก ขั้นตอนการสมัครบริการ Auto-Debit อย่างง่ายผ่านแอปพลิเคชัน SentBe ซึ่งบริการนี้จะช่วยให้คุณสามารถหักเงินออกจากบัญชีของคุณได้โดยอัตโนมัติ หลังจากกดเข้าสู่ระบบและป้อนจำนวนเงินตามที่คุณต้องการส่งแล้ว ให้เลือกตัวเลือกการโอนแบบด่วน แล้วกดส่งเงิน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกวิธีการชำระเงินของคุณเป็น หักเงินอัตโนมัติจากบัญชีของฉัน จากนั้นกดลงทะเบียน Auto-Debit ด้านล่าง เพื่อทำการสมัครบริการต่อ คุณต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าบัญชีธนาคารที่คุณต้องการเชื่อมต่อกับการตัดบัญชีอัตโนมัติ เป็นบัญชีเดียวกับที่ยืนยันในการลงทะเบียนกับ SentBe หากถูกต้องแล้วให้กดยืนยัน การยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ ให้กด Mobile Phone Verification และยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขการหักบัญชีอัตโนมัติของธนาคารทั้งหมด จากนั้นเลือกผู้ให้บริการโทรศัพท์ของคุณ กดยอมรับเงื่อนไข และกด 시작하기 สำหรับซิมเติมเงิน ให้เลือก 알뜰폰 เป็นเครือข่ายมือถือ จากด้านล่างคุณจะเห็น มุนจาโรอินจึงฮากี ให้เลือกปุ่มนั้น ป้อนข้อมูลส่วนตัวของคุณ ใส่ชื่อ หมายเลขใบกาม่า และเบอร์โทรศัพท์ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนภายใต้ชื่อของคุณ จากนั้นกด 확인 หรือตกลง คุณจะได้รับรหัส หก หลักที่ส่งทาง เอส เอ็ม เอส ให้ป้อนรหัสนั้นในช่องว่าง จากนั้นกดยืนยัน ป้อนบัญชีธนาคารที่คุณต้องการลงทะเบียนสำหรับหักบัญชีอัตโนมัติ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าบัญชีธนาคารเป็นบัญชีเดียวกับที่ได้รับการยืนยันกับ SentBe เลือกชื่อธนาคารของคุณ ป้อนหมายเลขบัญชีและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขอีกครั้ง จากนั้นกด เอ อาร์ เอส Withdrawal Agreement คุณจะได้รับสาย เอ อาร์ เอส จาก금융결제원 안심등록 สายจะแจ้งข้อมูลและหลังจากเสียงตี๊ด ให้ป้อนวันเดือนปีเกิด หก หลัก โดยเริ่มต้นด้วยปี เดือน และวัน หลังจากจบการสนทนาให้กลับไปที่แอปพลิเคชัน แล้วป้อนที่อยู่อีเมลของคุณ จากนั้นกด Complete เอ อาร์ เอส Agreement
ขั้นตอนที่ หก ให้ตั้งรหัสพิน หก หลัก สำหรับใช้หักเงินออกจากบัญชีอัตโนมัติ
เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้คุณสามารถดำเนินการโอนต่อ และชำระเงินผ่านการหักเงินจากบัญชีอัตโนมัติได้เลย หากต้องการความช่วยเหลือหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โปรดติดต่อศูนย์บริการลูกค้าของเราทางโทรศัพท์ หรือช่องทาง เอส เอ็ม เอส ต่างๆ พวกเราพร้อมให้บริการเสมอ ขอบคุณที่ใช้บริการกับ SentBe ค่ะ